สวัสดีค่ะ ต่อไปบทที่ หก นะคะ บทที่ หก ทีนี้จะเป็นการจำลองระบบด้วย ยู เอ็ม แอล นะคะ คือการวิเคราะห์เชิงวัตถุนะคะ Object Oriented Analysis เนี่ย ก็จะใช้แผนการจำลองด้วยเครื่องมือที่ใช้คือ ยู เอ็ม แอล นะคะ ซึ่งจะช่วยลดระยะเวลาในการพัฒนานะคะ เพิ่มความสามารถในการทำงาน เพิ่มคุณภาพของระบบนะคะ รองรับระบบงานเดิมนะคะ แล้วก็การสื่อสารระหว่างผู้ทีมงานด้วยกันนะคะ ในการพัฒนา ประวัติความเป็นมา ความเป็นมาของ ยู เอ็ม แอล นะคะ ก็คือเริ่มมาจาก Grady Booch นะคะ แล้วก็ James Lambert นะคะ ร่วมกันทำงานที่ Rational Software Corporation นะคะ สร้างขึ้นเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ ถึง หนึ่งเก้าเก้าห้า นะคะ Grady Booch ได้เป็นผู้นำแนวคิดของแบบ Booch Method นะคะ ซึ่งเป็นวิธีการที่มีชื่อเสียง มีแผนภาพจำนวนมากสำหรับการใช้งาน ข้อเสียคือมันมีความจำเป็น มี มี มีมากเกินความจำเป็นนะคะ แล้วก็มีความยุ่งยากในการวาด ต่อมานะคะ เจมส์ รัมเบิร์กนะคะ ได้นำแนวความคิดและก็เทคนิควิธีการสร้างเชิงวัตถุ Object Modeling Technique โอ เอ็ม ที นะคะ แนวความคิดนี้ถูกพัฒนาขึ้นที่ General Electric หรือว่า จี อี ซึ่งเป็นที่ทำงานเดิมของ เจมส์ รัมเบิร์กนะคะ ประกอบไปด้วยโมเดลจำนวนมากครอบคลุมถึง Object Model Dynamic Model นะคะ Functional Model แล้วก็ Use Case Model ต่อมาไอว่าจาคอบสันได้คิดค้นแนวความคิดทางด้านวิศวกรรมซอฟต์แวร์เชิงวัตถุ Object Oriented Software Engineering หรือ Engineer โอ โอ เอส อี นะคะ เป็นรูปแบบวิธีการทำงานที่เน้นความต้องการ requirement นะคะ มีความมีพื้นฐานในการทำงานแบบบน Use Case Model นะคะ ซึ่งในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะคะ ยู เอ็ม แอล ได้เกิดขึ้นเวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่ง ได้เสนอเป็นมาตรฐานและก็การจัดการทางด้าน Object Object Management Group นะคะ โอ เอ็ม จี นะคะ ซึ่งถูกพัฒนาขึ้นเป็นภาษา Model Language หรือว่ามาตรฐานนะคะ จากนั้นก็ถูกพัฒนาขึ้นจนถึงเวอร์ชัน หนึ่งจุดสี่ ในปี สองพันหนึ่ง แล้วก็เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ ในปี สองพันสอง นะคะอันนี้ก็เป็น ยู เอ็ม แอล History นะคะ ก็คือประวัติความเป็นมา ก็คือเริ่มต้นจากตั้งแต่ปี ยู เอ็ม แอล ศูนย์จุดเก้า นะคะ ศูนย์จุดหนึ่งจุดศูนย์ นะคะ หนึ่งจุดหนึ่ง แล้วก็ หนึ่งจุดสาม แล้วก็ สองจุดศูนย์ นะคะ อันนี้คือประวัติความเป็นมา องค์ประกอบของ ยู เอ็ม แอล นะคะ องค์ประกอบของ ยู เอ็ม แอล มีด้วยกันอยู่ สาม ส่วน หนึ่ง ของ Thing สอง Relationship สาม Diagram นะคะ ในส่วนของ Thing นะคะ ก็จะเป็น Structure Thing ก็คือประกอบไปด้วย Logical Thing ซึ่งมี Class มี Interface มี Collaboration มี Use Case แล้วก็มี Active Class นะคะ Physical Thing ก็จะเป็น Component กับ Node นะคะแล้วก็มี behavioral thing นะคะ interaction state machine แล้วก็ส่วนของ grouping thing ก็จะมี package นะคะ แล้วก็ annotational thing นะคะ ก็จะเป็น node ก็เป็น node นะคะ attach node นะคะ relationship ความสัมพันธ์ ถ้าเป็นประเภทความสัมพันธ์แบบ โอ โอ นะคะ ก็จะเป็น หนึ่ง แบบ meaning meaning ก็คือแบบ dependency กับ realization นะคะ แล้วก็ที่สองคือแบบ structural ก็คือเป็นมี associates แล้วก็ aggregation แล้วก็ composition นะคะ แล้วก็อันที่สามคือแบบ generalize หรือว่า specialize ก็จะเป็น generalization นะคะ ไดอะแกรมมีทั้งหมดอยู่ สิบสาม ไดอะแกรม ซึ่งแบ่งออกเป็น สอง ประเภท ประเภทที่ หนึ่ง คือ structure modeling ก็คือจะเป็นประเภทของ package นะคะ class or structural object composite component deployment อันที่สองคือ behavioral model นะคะ ซึ่งจะเน้นที่ use case diagram ทุกคนจะต้องเขียน use case diagram ได้นะคะ activity state communication sequence timing แล้วก็ interactions overview นะคะ อันนี้รวมกันแล้ว อันที่หนึ่งก็จะเป็น หก ประเภท หก หก แบบนะคะ แล้วก็อันที่สองก็จะมีอีก เจ็ด รวมกันแล้วเป็น สิบสาม ไดอะแกรมนะคะ ต่อไปก็จะมาดูกันว่ามีไดอะแกรมรายละเอียดอะไรบ้างนะคะ ถ้าเป็น thing นะคะ สัญลักษณ์ที่ทั่วๆไปนะคะ ก็จะมีหมวดของ logical thing นะคะ ก็จะเป็นส่วนของ class class คือการอธิบายกลุ่มของ object ที่เป็นสิ่งที่อธิบายกลุ่มของ object นะคะ หรือ method อ่าซึ่งจะมีประกอบไปด้วยส่วนของอ่าข้างบนนี้จะเป็นชื่อ class name เป็นชื่อของ class นะคะ เช่น employee นะ student teacher หรือว่า account อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ attribute attribute ก็คือคุณสมบัติว่าเป็นประเภทไหนนะคะหรือ field ต่างๆ นั่นเอง ส่วน method คือวิธีการทำอะไรได้บ้างนะคะทำสามารถทำ action หรือทำอะไรได้บ้างนะคะ ต่อไป interface interface คือการรวบรวมชื่อปฏิบัติการเป็นองค์ประกอบของคลาสซึ่งเป็นการนำเอา method ต่างๆ มาจัดกลุ่มนะคะที่มี interface เชื่อมโยงกันนะสัญลักษณ์ที่ใช้คือเป็นวงกลมนะคะ ต่อไป collaboration collaboration เป็นการรวมเป็นกลุ่มขององค์ประกอบย่อยที่สัมพันธ์ ใช้กำหนดบทบาท และปฏิสัมพันธ์ที่ method ที่มีที่ method มีต่อกันนะคะ ก็จะใช้สัญลักษณ์ที่ใช้คือเป็นวงรีเส้นประนะคะ ต่อไป use case use case คือลำดับการปฏิบัติการของผู้กระทำใช้อธิบายการปฏิบัติงานที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็เรียกโดยเรียกว่าเราเรียกผู้กระทำของต่อต่อต่อระบบหรือ use case ว่า actor นะคะ ซึ่งจะใช้วงรีนะคะวงรีไม่ใช่วงกลมนะคะ active class active class เป็นคลาสที่สามารถเริ่มกระบวนการของ object ในคลาสที่มีมากกว่ากระบวนการ สามารถวาดสัญลักษณ์ได้เหมือนกับคลาสแต่เส้นรอบคลาสจะเป็นมีขนาดหนากว่านะคะ ซึ่งจะมีอยู่หนึ่งก็คือถ้าเป็นสัญลักษณ์บวกนะคะ ก็จะเป็นการใช้ attribute หรือ method ในระดับการเข้าถึงแบบ public นะคะ ก็คือสามารถมองเห็นคนอื่น Object อื่นสามารถมองเห็นได้ ส่วนสัญลักษณ์ที่เป็นลบนะ เครื่องหมายลบก็คืออันนี้ก็จะ Object จะสามารถเรียกใช้ใน Object เดียว Object เดียวกันได้นะคะ sharp นะคะ sharp ก็คือจะเป็นสามารถเข้าถึงหรือเรียกใช้ข้อมูลเฉพาะในแพ็กเกจได้นะคะ ตัว tail ตัวหนอนนะคะก็จะเป็นการใช้ attribute หรือว่า method ที่สามารถเข้าถึงได้หรือเรียกใช้ในแพ็กเกจอื่นได้นะคะ อันนี้ก็เป็นสัญลักษณ์อ่ะอันนี้ดูด้านหน้านะคะ ด้านหน้าของ attribute หรือว่า method นะคะ ว่าเป็นสัญลักษณ์อะไร บวกคืออะไร ลบคืออะไรนะคะ ต่อไป physical thing นะคะ จะประกอบไปด้วย component component เนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับเอ่อเป็นการแบบสัญลักษณ์ทั่วไปที่ใช้พูดถึงอย่างเช่น สิ่งที่อยู่ในระบบก็จะเป็น com plus com บวก Java Bean หรือว่าไฟล์ที่เป็น source code นะคะอ่าอันนี้จะเป็นลักษณะการทำงานแบบนั้น Node นะคะ Node จะเป็นองค์ประกอบการประมวลผลที่ method ที่เกิดขึ้นในการทำงานนะคะ เช่นหน่วยความจำหรือว่าความสามารถในการประมวลผล จะเห็นได้ว่าเวลาเราทำงานของระบบหรือว่าโปรแกรมเนี่ยจะเห็นได้ว่ามีหน่วยความจำเหลือเท่าไหร่ใช้ไปเท่าไหร่ ตอนนี้ ซี พี ยู ทำงานด้วยความเร็วเท่าไหร่นะคะ หมวดพฤติกรรมหรือว่า interaction interaction นี่เป็นกริยาคือกริยาการข่าวข่าวสารระหว่าง Object เป็นพฤติกรรมของ Object ที่มีการส่งข้อมูลถึงกันนะคะจำนวนของ method ข่าวสารส่งถึงกันลำดับการทำงานเราจะใช้เส้นเส้นลูกศรเส้นทึบนะคะหัวทึบนะหัวดำ State Machine State Machine นี่จะเป็นแสดงสถานะลำดับและก็ Object นะคะพฤติกรรมที่แสดงถึง state หรือขั้นตอนสถานะนั้นอยู่ในสถานะอะไรจะเป็นสี่เหลี่ยมขอบมนนะคะ ต่อไป Package Package นี้จะเป็นกลุ่มก้อนที่ห่อรวมกันอย่างมีโครงสร้างที่มีพฤติกรรมสัญลักษณ์ทั่วไปคือการนำส่วนต่างๆ ภายใต้เงื่อนไขเดียวกัน มามารวมกันนะคะ ก็จะเป็นสัญลักษณ์เหมือนแฟ้มนะคะ ต่อไปนะคะ โน้ตนะคะก็คือจะเป็นเพจจะเป็นเพจหรือว่าส่วนอธิบาย รายละเอียดของ ยู เอ็ม แอล นะคะว่าเพจหน้านี้ทำอะไร หน้านี้ทำอะไร หน้านี้เป็นเซิร์ฟเวอร์ หน้านี้เป็นเพจเกี่ยวกับข้อมูลแต่ละประเภทแต่ละหน้านะคะ ต่อไปความสัมพันธ์นะคะ ความสัมพันธ์ก็มีอยู่ สาม ประเภท หนึ่ง ความสัมพันธ์แบบความหมายหรือ meaning นะคะ dependency เป็นความสัมพันธ์ที่ บอกถึงความสัมพันธ์การรับคำสั่ง เช่นการรับคำสั่งซื้อจากลูกค้า การจัดซื้อวัตถุดิบต่างๆนะคะ สัญลักษณ์ที่ใช้จะเป็นลูกศรเส้นประแต่หัวทึบนะคะ หัวดำ นะคะ ต่อไปแบบ realization เป็นความสัมพันธ์เชิงความหมายระหว่าง interface กับ class จะใช้เส้นประแต่ว่าเป็นหัวลูกศรเป็นโปร่งนะคะ ต่อไปความสัมพันธ์แบบ associate association นะคะ ก็เป็นความสัมพันธ์เชิงโครงสร้างมีการทำงานเชื่อมโยงของวัตถุนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกำหนดแบบ ความสัมพันธ์แบบ one to many หรือ one to one นะคะ ก็จะใช้ แบบนี้นะคะ เช่น employee กับ company นะคะ ก็คือลูกจ้างหนึ่งคนสามารถทำงานให้บริษัทได้หลายบริษัทนะคะ แล้วบริษัท สามารถจ้างพนักงานได้หนึ่งคนหรือหลายๆคนนะคะ Aggregation เป็นความสัมพันธ์ ระหว่าง Object หรือ Class แบบส่วนประกอบ whole part หรือเป็นส่วนหนึ่ง is part of นะคะ โดยจะมีคลาสที่ใหญ่ที่สุดที่เป็น Object หลัก และมีเงื่อนไขประกอบต่างๆ เช่น ค่ะรถนะรถก็จะมี รถก็จะเป็นส่วนของ whole นะคะ แล้วก็จะมีรถที่ประกอบไปด้วย engine ใช่ไหม engine ก็เครื่องยนต์ใช่ไหม body ก็คือตัวถังตัวรถ แล้วก็ wheel wheel คือล้อ แล้วก็แต่ละส่วนนะคะ ประกอบเป็นรถนะคะ composition ก็เป็นความสัมพันธ์ระหว่าง object หรือ class แบบขึ้นตรงต่อกัน และมีความเกี่ยวข้องกันเสมอ โดยมีคลาสที่เป็นองค์ประกอบอื่นที่เรียกว่าเมื่อคลาสที่ใหญ่ถูกทำลาย คลาสย่อยก็ถูกทำลายไปด้วย เช่น Windows Windows เนี่ยถ้าปุ่มไหนหรือว่าคำสั่งไหน error หรือว่าถูกลบไปใช่ไหมคะ ก็จะมีจุดทำให้ Windows นั้นพังไปด้วย หรือว่าใช้งานไม่ได้ ความสัมพันธ์แบบ generalize หรือ specialize นะคะ generalize เนี่ยเป็นความสัมพันธ์แบบสืบทอด ซึ่งเป็นความสัมพันธ์แม่กับลูกนะคะ เช่นความสัมพันธ์ เช่น ตัวนี้ก็จะเป็น Class person นะคะ person person ก็คือเป็นรูปของบุคคลใช่ไหมคะคนก็จะมี มีคลาสใหญ่แล้วก็มี student มี teacher ก็จะมีส่วนของลักษณะของ field ของคลาสจะเหมือนกันนะคะลักษณะของประเภทของ person เหมือนกันนะคะ ต่อไปแผนภาพแผนภาพมีทั้งหมดอยู่สองประเภทใหญ่ๆที่เคยบอกไปว่ามีหกกับเจ็ดใช่ไหมคะรวมกันแล้วเป็นสิบสามไดอะแกรม สิบสามไดอะแกรมนะคะ แผนภาพแพ็กเกจแพ็กเกจนี้จะเป็นแผนภาพที่ใช้ เพื่อจัดกลุ่มส่วนประกอบต่างๆที่เกี่ยวข้องกันนะคะเช่น class object component หรือว่าแม้แต่ use case เองนะคะสัญลักษณ์ที่ใช้นะคะก็จะเป็นรูปลักษณะเหมือนโฟลเดอร์รูปแฟ้มเหมือนโฟลเดอร์แบบนี้นะคะ นี่คือ ส่วนของแพ็กเกจนะคะต่อไปแผนภาพ แผนแผนภาพ class class ก็จะมี เกี่ยวกับ แผนภาพที่แสดงถึงคลาสและความสัมพันธ์ระหว่างคลาสที่เราสนใจนะคะเช่นระบบใบจัดซื้อ การจัดระบบจัดซื้อใช่ไหมคะก็จะมีผู้ผลิตพนักงาน พนักงานจัดซื้อใบสั่งซื้อแล้วก็ใบเสนอราคาแล้วก็ใบเสร็จรับเงินนะคะ ในส่วนของคลาสก็จะมีส่วนของ class name ชื่อชื่อของคลาสจะเป็น customer หรือจะเป็น student หรือจะเป็น teacher ก็ว่าไปนะคะอันนี้คือเป็น attribute attribute ก็คือเหมือนกับเป็น field นั่นแหละค่ะที่แสดงว่ามี field หรือมี attribute อะไรบ้างและเป็นประเภทไหนประเภท string หรือประเภท numeric นะคะแล้วก็ method สามารถทำอะไรได้บ้างเพิ่มลบแก้ไขนะคะ add หรือว่า edit ต่อไปนะคะอันนี้คือความสัมพันธ์นะคะระหว่าง class account นะอันนี้ก็จะเป็นเงินฝากบัญชีธนาคารใช่ไหมคะก็จะเป็นบัญชีเงินฝากธนาคารบวกกับลูกค้าที่มาฝากนะคะ แล้วก็ ลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะมีหมายเลขบัญชีมียอดคงเหลือมีรายการที่ทำใช่ไหมคะ deposit คือฝาก withdraw คือโอนคือถอนนะคะก็มีการอัปเดต account หรือว่าปรับ ปรับบัญชีนะคะหรือการโอนต่างๆ แผนภาพ Object นะคะ Object เป็นแผนภาพที่แสดงความสัมพันธ์ระหว่าง Object โดยแต่ละ Object นั้นแสดงถึง instance ของแต่ละ class ที่มีอยู่ในระบบนะคะ เช่น Object นะคะ Object Chaleenuch อย่างเงี้ยค่ะก็จะมี สัตว์เลี้ยงใช่ไหมคะก็จะมีนกชื่ออะไรมีหมาชื่ออะไรหมาชื่อเชอรี่นะคะนกชื่อทวิตทวิตตี้อย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเป็นลักษณะของแสดงถึง Object แผนภาพ Composite Composite ก็คือเป็นภาพที่แสดงกลุ่มของโครงสร้างภายในเป็นการรวมจุดที่มีความปฏิสัมพันธ์กันไปยังส่วนอื่นของระบบนะคะ อันนี้คือไปเกี่ยวเนื่องกับตัวอื่นจะเป็น provide หรือเป็น require interface นะคะเป็นแต่ละส่วน Interface เป็นการการติดต่อคล้ายกับคลาสแต่แตกต่างกันที่จำนวนการทำงานของ interface ทั้งหมดเป็น Public นะคะแล้วก็ Abstract จะไม่มีการทำงานการกำหนดค่าใดๆมาก่อนนะคะส่วนการเขียนนั้นก็จะเป็นลักษณะของรูปสี่เหลี่ยมกับคำว่า interface นะคะแล้วก็มีข้อความว่าเป็นตัวเอียงนะคะเนี่ยค่ะ <coughs> Interface จะถูกแสดงเป็นความเป็นเจ้าของหลายๆคลาสนะคะแล้วก็มีการทำงานมีเป็นส่วนของ provider กับ require นะคะ provider ก็คือเป็นการยืนยันถึงกลุ่มของคลาสหลัก ซึ่งสามารถกำหนดโดยการเขียนชื่อ interface แล้วก็การเขียนเส้นเชื่อมระหว่างคลาสกับ interface นะคะ require in interface นะคะก็จะเป็นการแสดงสถานะที่กลุ่มของคลาสสามารถติดต่อสื่อสารกันกับคลาสอื่นๆนะคะกับคลาสอื่นๆสัญลักษณ์ที่ใช้เป็นแบบ provide ก็จะเป็นแบบนี้นะคะหัวกลมแล้วมีเส้นตรงแล้วก็ require นั่นจะเป็นครึ่งวงกลมนะคะที่แสดงถึงเส้นขอบสัญลักษณ์นะคะอันนี้เป็นการเชื่อมต่อแบบ delegate นะคะก็จะมีสัญลักษณ์ที่บอกว่าเป็นแบบไหนซึ่งอยู่ในเครื่องหมายวงเล็บนะคะสัญลักษณ์ทั้งหมดนะคะได้นำมาจากเว็บไซต์นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท สปาร์คซิสเต็ม ดอท คอม นะคะสามารถศึกษาเพิ่มเพิ่มเติมค้นคว้าได้นะคะจากเว็บไซต์นี้ซึ่งเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดนะคะตัวเชื่อมของ delegate นะคะกำหนดขึ้นมาเป็นของ port ที่เชื่อมกับ component กับตัว interface นะคะอยู่ในเครื่องหมาย stereotype หรือว่าเครื่องหมายเป็นวงเล็บนะมุมแหลมแบบนี้นะคะอันนี้คือเป็นสัญลักษณ์ที่ใช้ในการเขียน represent ออกมาเป็นตัวอย่างต่อไปแผนภาพ deployment deployment เป็นแผนภาพที่แสดงสามารถการทำงานแสดงระบบสถาปัตยกรรมของฮาร์ดแวร์หรือซอฟต์แวร์นะคะ อันนี้จะจะพูดถึงฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์นะคะที่แสดงการทำงานนะคะ เช่นระบบนี้จะมีเซิร์ฟเวอร์อะไรนะคะ มีเซิร์ฟเวอร์ตัวตรงไหนบ้าง มีระบบความปลอดภัยตัวอื่นไหมนะคะ การทำงานแบบแผนภาพ composite นะคะก็เป็นการ Node Instance จะถูกแสดงในรูปของแผนภาพนะคะว่าเป็นเป็นลักษณะการทำงานของเครื่อง เอช พี นะคอมพิวเตอร์รุ่นไหนยังไงคือแสดงว่าเป็นแสดงถึงคอมถึงซอฟต์แวร์ต่างๆ ที่เราใช้ในระบบนั้นๆนะคะเช่นในระบบนี้ก็จะมี พี ซี เครื่องเครื่องคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลใช่ไหมคะมี ซี ดี รอม มีส่วนของการเก็บข้อมูล storage device แล้วก็มี โอ เอส ตัวไหนนะคะ Unix Server หรือ Security Device นะคะก็ระบบความปลอดภัยต่างๆนะคะลักษณะเป็นการจำลองหรือลักษณะการทำงานของระบบนะคะว่าเป็นตัวเชื่อมเข้ามาสู่ระบบเนี่ยผ่านด่านใดบ้าง แล้วก็มีเซิร์ฟเวอร์มีอะไรทำบ้าง แผนภาพรูปแบบพฤติกรรมนะคะ ส่วนสุดท้ายก็คือจะมีแผนภาพ use case use case diagram ถูกพัฒนาขึ้นมาเชิงวัตถุ ซึ่งกำหนดให้ทุกคนบังคับนะคะให้ทุกคนต้องเขียนหรือวาดรูปนี้ได้นะคะ ซึ่งเป็นการกระทำของระบบทั้งหมดที่จะเป็นเกี่ยวกับบุคคลหรือหน่วยงาน หรือซอฟต์แวร์หรือฮาร์ดแวร์ที่มีปฏิสัมพันธ์ต่อ use case หรือระบบนั้นๆนะคะเรามาดูกันสัญลักษณ์ที่ใช้ก็คือจะเป็นวงรี วงรีเนี่ยจะแทนถึงหน้าที่แต่ละอย่างหรือระบบที่จะต้องทำ เช่นการเช็คสต็อก การสั่งซื้อ การพิมพ์ใบเสร็จ การตรวจสินค้า อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มี actor นะ actor จะเป็นรูปคนนะคะ แล้วก็แขนตรงนะคะ แล้วก็ขาแยกออกจากกัน เราจะใช้สัญลักษณ์นี้นะคะ จะไม่ใช้แขนแขนตกหรือว่าแขนขึ้นนะคะ จะใช้แขนกลางเป็นเป็นเส้นตรงนะคะ ซึ่งจะเป็นผู้กระทำต่อระบบนะคะ แล้วก็สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมตัวนี้ก็เรียกว่าเป็น system boundary ก็คือเป็นเส้นแบ่งระหว่างระบบกับตัวผู้กระทำนะคะ แยกออกจากกัน อันเรามาดู อันนี้เป็นความสัมพันธ์ของของ actor นะคะ เช่น customer customer คือลูกค้าใช่ไหมคะ ลูกค้าก็จะมีสองประเภทแบบลูกค้าที่โทรมาสั่งซื้อหรือว่าทางออนไลน์กับ personal visit ก็คือเดินเข้ามา walk in เดินเข้ามาซื้อที่ที่ร้านเลยนะคะ ที่หน้าร้านกับสั่งทางโทรศัพท์หรือออนไลน์นะคะ อันนี้คือประเภทของลูกค้า use case นะคะ ความสัมพันธ์ use case ก็คือแบบ extend relationship ก็คือเป็น use case ที่ถูกอาจถูกช่วยเหลือโดยการทำงานของ use case อื่นนะคะ กับซึ่งจะมีเครื่องหมาย stereotype อยู่ในเครื่องหมาย stereotype ตัวนี้นะคะอันนี้คืออย่างเช่น order ใช่ไหมคะ order เราจะสั่งซื้อสินค้าหรือรายการต่างๆจะ order เราจะต้องเอาข้อมูลมาจากแฟ้มแคตตาล็อกหรือว่ามาจากต้องดึงข้อมูลมาจากแคตตาล็อกต่างๆ ว่ามีประเภทไหนบ้างนะคะ อันนี้คือต้องต้องต้องช่วยเหลือต้องดูแลในส่วนของถ้ามีออเดอร์เข้ามา ความสัมพันธ์แบบอีกอันนึงคือแบบรวมหรือ include นะคะ use case หนึ่งๆอาจจะจำเป็นต้องอาศัยการทำงานของอีก use case อื่นช่วยนะคะ อย่างเช่น การประกันใช่ไหมคะ ก็จะมีการประกันรถกับประกันชีวิตอย่างนี้ค่ะ ต้องต้อง ดึงข้อมูลมาช่วยเหลือ อ่ะอันนี้คือตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างจะเห็นได้ว่าใน use case diagram นี้จะมีทั้งหมด สี่ use case มี หนึ่ง class registration สอง prereq นะคะ prereq Prereq นะ Prereq Prereq คือเหมือนกับวิชาบังคับก่อนนะคะ แล้วก็ registrations for special class ก็คือการลงทะเบียน แล้วก็การออกบิลให้กับผู้ผู้เรียน อันนี้เป็นระบบลงทะเบียนนะคะ นักศึกษาหรือนักเรียนเข้ามาในระบบปุ๊บนะคะ ในระบบลงทะเบียนใช่ไหมคะ เราจะลงทะเบียน อันดับแรกต้องมาเช็คก่อนว่าเราติดเทอมนี้เราติด Prereq course ไหม Prereq ก็คือเหมือนกับเราจะลงบัญชี สอง แต่คุณจบบัญชี หนึ่ง หรือยัง อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะต้องจบบัญชี หนึ่ง ก่อน ถึงจะมาเรียนบัญชี สอง ได้เขาเรียกว่าตรวจสอบว่ามีวิชาบังคับก่อนไหมนะคะ ซึ่งในหลักสูตรจะมีบอกนะคะ แล้วก็ลงทะเบียน แล้วก็พนักงาน เจ้าหน้าที่ก็ออกบิล แล้วก็พอลงทะเบียนเสร็จก็รู้ว่าวิชานี้ใครสอนใช่ไหมคะ ต่อไป activity แผนภาพ แผนภาพ activity นะคะ เป็นแผนภาพที่แสดงถึงขั้นตอนการทำงาน การปฏิบัติงาน และก็กิจกรรมในการทำงาน สถานะต่างๆ อ่ะ เรามาดูตัวอย่างกัน เช่น เอ ที เอ็ม ระบบ เอ ที เอ็ม start ใช่ไหมคะ เริ่มต้นก็คือ customer needs cash ก็คือ ลูกค้าต้องการเงินก็สอดบัตรเข้าไป customer inserts เอ ที เอ็ม card เอ ที เอ็ม ย่อมาจาก automatic teller machine นะคะ เป็นบัตรกดเงินนะคะ เป็นตู้กดเงินอัตโนมัตินะคะ สอดบัตรเข้าไป หลังจากนั้นก็ card is accept ก็คือพอเครื่องอ่านบัตรว่าใช่บัตรใช่บัตรหรือไม่ อ่า ใช่ใช่ก็ใส่พินรหัสเข้าไปนะคะ พอใส่รหัสเข้าไปก็เช็คว่ารหัสถูกต้องไหมนะคะ ก็ใส่จำนวนเงินที่ต้องการว่าเป็นแบบไหน นะคะ จะฝากจะโอนจะกดเงินเท่าไหร่นะคะ ต่อไปอีกอันนึงก็คือ state แผนภาพ state นะคะ หรือ state diagram ซึ่งจะมีสัญลักษณ์ที่ใช้ก็คือสีดำหมายถึงจุดเริ่มต้นนะคะ สีดำแล้วมี วงกลมล้อมรอบอีกทีนึงก็จะเป็นจุดสิ้นสุด แล้วก็สี่เหลี่ยมขอบมนนะคะ ก็จะเป็นสถานะของแผนภาพใน state แล้วก็มีลูกศร หัวแหลมๆปลายฉีกแบบนี้นะคะ ไปปลาย หัวลูกศรปลายแยกนะคะ อย่างเช่น อันนี้คือเป็นระบบเครื่องซักผ้านะคะ ก็จะเริ่มต้นระหว่างที่ washing ก็คือ เครื่องซักผ้าเอาผ้าเข้าเครื่องใช่ไหมคะ ก็จะเช็คว่าผ้าหนาเท่าไหร่ น้ำต้องปล่อยน้ำ ต้องใส่น้ำปริมาณแค่ไหน ผ้าน้อยผ้ากลางผ้าเยอะอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทำความสะอาดเสร็จแล้วก็ทำล้างนะคะ แล้วก็ปั่น แล้วก็ปิดเนี่ยค่ะ อันนี้คือแสดงสถานะ ต่อไปแผนภาพ communication เป็นแผนภาพที่ เป็น ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแสดงขั้นตอนนะคะว่าใครติดต่อกับแผนกไหนบ้างนะคะต้องผ่าน แต่ละจุดยังไง อันนี้จะเป็นสถานะนะคะแล้วก็ไม่ก็จากแผนกนี้ไปแผนกนี้ต้องต้องทำอะไรคำสั่งอะไรบ้างนะคะ ต่อไปแบบ sequence sequence จะเป็นแผนภาพที่แสดงถึงการปฏิสัมพันธ์ระหว่าง object ในส่วนของการส่ง message นะคะ ก็จะมี line life line ก็คือเป็นเส้นชีวิตของ object นะเรามาดูกันนะคะ เช่น อันนี้คือเหมือนกับการสั่งอาหารใช่ไหมคะ ลูกค้า customer เข้ามาเสร็จปุ๊บก็ request สั่งออเดอร์ไปไก่ย่างส้มตำอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็รอแล้วก็ส่งไปที่เชฟที่ห้องครัวใช่ไหมคะ หลังจากนั้นก็เสิร์ฟตัวอื่นรอ เช่นน้ำน้ำแข็ง น้ำเปล่าไวน์เบียร์อย่างเงี้ยเครื่องดื่มเงี้ยนะคะ หลังจากนั้นพอทำอาหารเสร็จปุ๊บก็ส่งมาที่ลูกค้า หลังจากนั้นก็จ่ายตังค์แล้วก็ เก็บเงินนะคะเป็นขั้นตอน แผนภาพ timing นะคะ เป็นแผนภาพแสดงการทำงานสถานหรือค่าของ หลาย ๆ element ด้วยกันการทำงานนะคะว่า stage งานที่ หนึ่ง สอง สาม ใช้เวลาเท่าไหร่ timing ช่วงไหนนะคะ อันนี้คือจะเป็นการทำงาน หลักๆทั้งหมด สิบสาม ไดอะแกรมนะคะ ในหนังสือหรือร้านหนังสือต่างๆ มีประมาณบางเล่มก็ เก้า บางเล่มก็ สิบเอ็ด นะคะ แต่เวอร์ชันนี้รวบรวมไว้ สิบสาม ไดอะแกรม แต่เราจะบังคับและเจาะจงลงไปที่ use case diagram นะคะ ไดอะแกรมเดียวทุกคนจะต้องวาดรูปหรือว่าเขียนไดอะแกรมนี้ให้ได้นะคะ กระบวนการของพัฒนา ยู เอ็ม แอล ยู เอ็ม แอล is process จะมี หลักการอยู่นะคะ ก็คือ สาม step ก็คือเรื่องของ requirement requirement นี่คือสิ่งที่ลูกค้าต้องการให้เราพัฒนา ลูกค้ามาจ้างให้เราเขียนโปรแกรม ลูกลูกค้าต้องการให้เราไปพัฒนาระบบให้เขานะคะ อันนี้เขาเรียกว่า requirement ซึ่งจะเขียนส่วนใหญ่จะเขียน use case จะเขียน ยู เอ็ม แอล จะเขียน use case description and diagram ก็คือคำอธิบายของ use case นั่นเองนะคะ โดยการเขียน เป็น use case ขึ้นมา หลังจากนั้นก็ส่งต่อให้แผนกดีไซน์ค่ะ ดีไซน์ก็จะทำการเกี่ยวกับจะเลือกใช้ activity หรือว่าใช้ state หรือใช้ class หรือ object แล้วแต่ หลังจากนั้นก็ส่งไปที่แผนกเขียนโปรแกรมหรือโปรแกรมเมอร์นะคะ ก็คือจัดกลุ่มว่าเป็นแพ็กเกจเป็นประเภทไหนบ้างมี component อะไร แต่ละกลุ่มจัดกลุ่มจัดก้อนแล้วก็จะใช้ซอฟต์แวร์ฮาร์ดแวร์ตัวไหน ใช้ปรินเตอร์ใช้เซิร์ฟเวอร์อะไรใช้ โอ เอส อะไรในการวางระบบนะคะ คำอธิบายเวลาเราเขียน use case เสร็จแล้วใช่ไหมคะต้องมีตารางคำอธิบายด้วยนะคะ เช่นในแผนภาพระบบลงทะเบียนมี สี่ use case ด้วยกันก็ สี่ ตารางนะคะ ในแต่ละในแต่ละวงรีนะคะก็มาเขียน มาเขียนว่าวงรีที่ หนึ่ง ชื่อวงรีอะไรนะคะ แล้วก็ ผู้ที่มี ทำให้ที่เกิดขึ้นโดยตรงกับ use case เป็นใครนะเหตุการณ์ต่างๆ แล้วก็ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียหรือว่าผู้มีถูกกระทำผู้มีผลกระทบต่อ use case อะไรบ้างนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นคำอธิบาย use case เช่นระบบลงทะเบียนข้างต้นใช่ไหมคะ มีทั้งหมด สี่ วงรีหรือ สี่ use case ตัวนี้ก็จะเป็น สี่ ตารางนะคะด้วยการเขียน use case นะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเราจะเป็นวงเป็นเป็นสี่เหลี่ยมครอบนะคะ เรียกว่า use case boundary นะคะ แต่ว่าอันนี้จะเป็นวงรีหรือเป็นวงกลมก็ได้นะคะ เช่น อันนี้ก็จะเป็นระบบสั่งซื้อสินค้าใช่ไหมคะ ลูกค้า request สั่งทำใบสั่งซื้อใช่ไหมคะ create new order นะหลังจากนั้นก็เพิ่มข้อมูลมาว่ามีออเดอร์มีสินค้าอะไรบ้าง แล้วก็มีการอัปเดตออเดอร์นะคะ อันนี้จะเป็น use case description ก็คือเป็นการทำอธิบายทำอธิบายในในวงใน use case นั้นเนี่ยอย่างนี้นะคะ อย่างเช่น อย่างเงี้ยคือระบบลงทะเบียนเนี่ยมีทั้งหมด สี่ วงรีหนึ่ง สอง สาม สี่ ก็ สี่ ตารางนะคะเป็นการอธิบาย ดังนั้นผู้เรียนจะต้องเขียนแผนภาพนี้นะแผนภาพนี้ก็คือ use case diagram นะคะ เสร็จแล้วก็มาเขียนคำอธิบายคำอธิบายตรงนี้นะคะนี่ค่ะ เป็นคำอธิบาย use case ที่ หนึ่ง ว่า use case สี่ use case นั้นก็คือ สี่ ตาราง ตารางที่ หนึ่ง ก็จะเป็น use case ที่ หนึ่ง ตารางที่ สอง ก็เป็น use case ที่ สอง ว่า use case นี้ทำหน้าที่อะไรนะคะ แล้วก็ส่งต่อค่ะสำหรับบทที่ หก ก็ประมาณนี้นะคะ ก็คือให้ทุกคนเขียน use case นะคะ use case ในระบบของตัวเองออกมา แล้วก็เขียนคำอธิบาย use case ด้วย use case description ด้วยนะคะ